สวัสดีครับ เมนูตอน4 โมงเย็นนะครับ พี่เปาอยากกินไก่จอครับ ก็เลยทอดให้พี่เปา นี่ครับ ทอดไฟอ่อนๆนะเพื่อนๆ นะคะ ซื้อมา ใส่ช่องแช่แข็งไว้เนาะเพื่อนๆ อยู่บ้านนอกเนาะ กว่าจะถึง เมื่อกี้เนี่ยบ้านอยู่ อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นอยู่ เนี่ย ใกล้แม่น้ำชี ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นชัยภูมิ แล้วก็เป็นคนขอนแก่นแต่ห่างจากตัวเมืองเนี่ย100 กิโล ก็เลยเวลาจะไปซื้อของเนี่ยชอบไปจังหวัดชัยภูมิเพราะห่างกันเพียงแค่40 โล เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็อยู่บ้านนอกเนาะก็ต้องซื้อยา มาตุน หมายถึงว่ายาแก้ไข้แก้ไอ แก้น้ำมูก เป็นเบสิกของเด็กน้อยอะค่ะ ของพี่เปา ซื้อมาทีก็5-6 ขวด บางอันเป็นโหล เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ป่วยไข้พาลูกเข้าโรงพยาบาลเหมือนอยู่ในกรุงเทพเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ ก็ต้องซื้อมาไว้ขนาดเซเว่นก็ยังห่างกัน 11 โล แล้วของกินด้วยนะคะ ก็ต้องซื้อมาตุน แล้วก็เก็บเข้าช่องฟิตเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พิซซ่าของโลตัส เพราะพี่เปาชอบกินพิซซ่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ อันนี้อะไรอ่ะ เรียกอะไรนะซาลาเปาไส้หมู แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าของพี่เปา นะคะ แล้วก็จะทำเป็นซองหนึ่งมี4ถุง มันเป็นสำเร็จ เลย ทุกอย่างนี่คือสำเร็จหมด เพราะแม่กี้ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น เพิ่งมาทำเป็นตอนมีบ้านเหลืองเนี่ยค่ะ แล้วก็พริกนะคะ เพราะว่าแม่กี้ดูช่อง YouTube ของเมียฝรั่งเยอะ แม่กี้ทำแบบไม่ค่อยได้ใช้ ก็มีใช้บ้างก็กลัวมันเน่า ก็เลยเอามาแช่ช่องฟรีซดู เวลาจะทำอะไรก็มันก็ดีนะคะ มันสด แล้วก็นี่ค่ะ ไก่จอเหลือแค่นี้ ทุกอย่างแช่ช่องฟรีซ หมดเลย อันนี้เป็นกระดูกหมูยายงาม อันนี้ก็เป็นต้มพะโล้ ก็ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือทำปุ๊บเราเก็บใส่เลยนะคะ แล้วก็ไอติม นะคะเพื่อนๆ ไอติมไว้เพราะว่าเวลาเราหิวเนาะ จะได้ไม่ออกไปซื้อร้านค้าก็มีติดไว้ ของติดตู้เย็นมีมะเขือทำส้มตำเมื่อกี้ยัง แช่ตู้เย็นเลยค่ะ มะเขือไว้ทำส้มตำเราก็ไม่ได้กินทุกวันนะ อะไรเงี้ย แล้วแต่อารมณ์เรา นี่ก็ชีสบอลพี่เปาไม่มีที่จะแช่ก็มัดใส่ถุงเลย แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็มีนะเพื่อนๆ นี่เฟรนช์ฟราย นี่ ทุกอย่างแช่ตู้เย็นหมด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแช่ตู้เย็นนี้ก็นนค่ะ นี่ยาพี่เปา เขาก็มีอายุ1 เดือนนะ แล้วก็เอาออกเลย นี่ พี่เปากินยาตัวนี้ ยาแก้แพ้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คุณหมอสินแพทย์ ซื้อมา แล้วก็นี่คือยาแก้ไอนะเพื่อนๆ มีขายตามร้านทั่วไปบางร้านนะ เฉพาะในกรุงเทพ อันนี้ก็ยาแก้ลดน้ำมูกของพี่เปา แล้วก็ยาแก้ไข้ตามปกตินี่แหละค่ะ ประมาณนี้ วันน้ำสินแพทย์ยังเก็บไว้พี่เปาไว้อยู่ <laughs> เก็บไว้ อาหารเขาเนาะ นี่ไปเจอมา ป้ายลดราคาเขาอยากกิน เอาไว้ใส่พิซซ่าเขา ของเซเว่น ตอนนี้เขากำลังฮิตเมนูนี้ค่ะเพื่อนๆ ที่ของเซเว่น มันนอกก็อย่างนี้แหละค่ะ เพื่อนๆทุกอย่างต้อง อันนี้ไว้ ช่วงนี้ วันนี้ฟ้าครึ้มนะ ตอนนี้4 โมงเย็น ฝนก็จะตก แต่ยังไม่ตก กำลังมีลม เดี๋ยวถ้าฝนตกจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ แม่กี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวกลับด้าน อันนี้อยู่ อะไรนะ ไก่จอ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กินกับ น้ำจิ้มอะไรนะเพื่อนๆ อะไรนะ บ๊วย น้ำจิ้มบ๊วย ที่มีขายที่ร้านพี่เปาขายคนละ25 บาท จิ้มบ๊วยนะคะ แซ่บๆ ไปละค่ะ นู่นค่ะพี่เปาอยู่หน้าร้านนู่นกับป้าโอ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ